โอ้ ตกใจมากค่ะ เปิดคลิป Homecoming Miss Charm ขโมย 2025 มา วินาทีแรกทำเอาสะดุ้งเลยค่ะแม่คุณเอ๋ย เพราะชีเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์มาก จู่ๆก็ทรุดลงไปนั่งพับเพียบเรียบร้อยกับพื้นสนามบิน แล้วก้มลงกราบแบบแบมือ เบญจางคประดิษฐ์ ไปที่พื้นโล่งๆ หน้ากระจกใสกั้นทางเดินนั่นแหละค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าฉากที่ก้มกราบแบมือ2ครั้งคือไหว้อะไร ในทางปฏิบัติของไทยเรา การกราบแบมือแบบนี้คือการกราบพระรัตนตรัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดนะคะ แต่ในบริบทนี้ดูเหมือนชีจะตั้งใจกราบแผ่นดิน หรือสถานที่เพื่อแสดงความเคารพหรือขอบคุณ แบบเล่นใหญ่ แต่ดันใช้ท่าที่สงวนไว้สำหรับพระ ก็เลยดูอีหลักอีเหลือ เหมือนกำลังไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือไหว้ประตูอัตโนมัติซะนั้นทำเอาคนเห็นอดอมยิ้มไม่ได้ในความพยายามเขานะคะ พอกราบเสร็จ ชีก็นั่งพนมมือยิ้มหวานแช่กล้องอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นยืนด้วยความมั่นใจ ท่ามกลางเสียงเชียร์ของเหล่ากองเชียร์ขโมยที่มารอรับแน่นขนาด โบกธงชาติกันพรึบพรับ พร้อมตะโกนเชียร์กันสุดเสียง ตัดภาพมาที่ชุดที่ชีใส่ บอกเลยว่าใจกล้ามากที่ใส่ชุดไทย อุ๊ย ชุดที่ดูคล้ายชุดไทยแบบนี้ ทั้งสบาย ทั้งผ้านุ่ง ทั้งเครื่องประดับทองจัดเต็ม ทั้งที่จริงๆ แล้วไม่ใช่ชุดประจำชาติของบ้านเขาเลยสักนิด แต่ก็ยังกล้าใส่ออกมาโชว์ความมั่นหน้ามั่นโหนก จนชาวโลก หรือคนที่รู้ประวัติศาสตร์เห็นแล้ว ก็คงอดขำในความพยายามเคลมไม่ได้จริงๆ ค่ะ จากนั้นชีก็เดินไปทักทายแฟนคลับ มีการยื่นไมค์มาให้พูดทักทายบรรดาแม่ยกพ่อยก ถือธงชาติรอรับ ชีก้มลงไปถ่ายรูปกับเด็กๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส เซอร์วิสแฟนคลับสุดฤทธิ์ มีช็อตยืนโพสท่าสวยๆ คู่กับเด็กน้อย ชูธงชาติขโมยโบกสะบัดไปมาด้วย inner นางพญา ในชุดที่ยืมเพื่อนบ้านมาเป็นแรงบันดาลใจ ก่อนจะจบลงด้วยการยืนรวมกลุ่มถ่ายรูปหมู่กับแฟนคลับ ทุกคนดูมีความสุขดีนะคะ แม้ว่าลุคโดยรวมจะดูคุ้นตาชาวสยามอย่างเราๆไปหน่อยก็ตามเถอะค่ะ feedback จากชาวเน็ตเวียดนามมาให้ฟังแบบถึงพริกถึงขิง บอกเลยว่าอ่านคอมเมนต์เพื่อนบ้านฝั่งนี้แล้วบันเทิงเริงใจสุดๆ เพราะพวกเขาก็ดูจะงงตาแตกและขำขันกับเหตุการณ์นี้ไม่แพ้กันเลยค่ะ เปิดมาด้วยกระแสความงุนงงสงสัยที่ชาวเวียดนามพากันตั้งคำถามรัวๆว่า นี่มันชุดไทยไม่ใช่หรอ หรือทำไมมิสขโมยถึงใส่ชุดไทยกลับบ้านล่ะ หลายคนแซวแรงมาก ว่าดูแว็บแรกนึกว่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์หรือนางงามจากประเทศไทยเดินทางไปโชว์ตัว เพราะทั้งสไตล์การแต่งหน้าทำผม และชุดไทยห่มสไบสีทองอร่างแบบนี้ มันคือเอกลักษณ์ของไทยชัดๆ จนมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ฉันเป็นคนเวียดนามยังดูออกเลยว่าเป็นชุดไทย แล้วคนขโมยเขาไม่รู้จริงๆหรอ นอกจากเรื่องชุด แล้วท่ากราบเบญจางคประดิษฐ์ที่ชีเล่นใหญ่กลางสนามบิน ก็ถูกชาวเน็ตเวียดนามหยิบมาเมาส์กันสนุกปาก เขาบอกว่าท่าไหว้สวยขนาดนี้ไปฝึกมาจากวัดไทยหรือเปล่า บางคนก็แซวว่า สงสัยจะอินจัดคิดว่าตัวเองเป็นคนไทยไปแล้วมั้ง หรือนี่คือการเคลมระดับ 4K เลยนะ กะจะเอาให้เหมือนทุกกระเบียดนิ้วเลยใช่ไหม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าชาวเวียดนามเองเขาก็รับรู้เรื่องดราม่าการเคลมวัฒนธรรมนี้ดี และดูเหมือนจะอยู่ทีมไทยไกลๆ ด้วยความที่เห็นความพยายามเลียนแบบที่ชัดเจนเกินไปจ้ะ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการเปรียบเทียบแบบเจ็บจี๊ดว่า ประเทศนี้เขามีวัฒนธรรมของตัวเองบ้างไหม หรือมีหน้าที่แค่รอก๊อปปี้เพื่อนบ้านทำเอาคอมเมนต์ไหลยาวเหยียดมีแต่เสียงหัวเราะ และอีโมจิขำขันเต็มไปหมดเลย บางคนถึงขั้นบอกว่า ยินดีด้วยนะ คุณได้เป็นคนไทยแล้ว 100%ในเชิงประชดประชันที่เธอพยายามทำตัวให้เหมือนไทยทุกอย่าง ทั้งที่ปากบอกว่าเป็นตัวแทนขโมย สรุปโดยรวมคือชาวเวียดนามมองเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกขบขัน และมองว่าเป็นการพยายามที่ดูฝืนธรรมชาติสุดๆ จนกลายเป็นไวรัลให้เขาได้แซวกันสนุกสนานข้ามประเทศเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ข้ามทวีปไปส่องคอมเมนต์จากฝั่งเวเนซุเอลากันบ้างค่ะ บอกเลยว่าฝั่งลาตินเขาก็ปากแจ๋วใช่ย่อยนะ อ่านแล้วขำพรูดไม่แพ้กันเลย เพราะจริตแฟนนางงามฝั่งนั้น เขาเน้นความเรียว ความจึ้ง พอมาเจอคอนเทนต์เล่นใหญ่รัชดาลัยแบบนี้ เขาเลยมองเป็นเรื่องบันเทิงเริงรมย์ไปเลยค่ะ เริ่มที่ช็อตก้มกราบพื้นก่อนเลย ชาวเวเนะหลายคนคอมเมนต์ถามด้วยความงุนงงปนขำว่า นางทำอะไรน่ะ พื้นสนามบินมันสกปรกนะแม่ ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ คือวัฒนธรรมเขาไม่มีการกราบแบบนี้ พอเห็นชีทรุดตัวลงไปนอนราบกับพื้นสนามบินที่มีคนเดินขวักไขว่เขาไม่ได้มองซึ่งนะคะ แต่มองด้วยความสยองแทน หลายคนคอมเมนต์ถามด้วยความสงสัยจริง ๆ ว่า นั่นเธอทำอะไร พื้นสนามบินมันสกปรกมากนะ เต็มไปด้วยแบคทีเรียและไวรัส คือเขาโฟกัสเรื่องความสกปรกมากกว่าความศักดิ์สิทธิ์ จนกลายเป็นดราม่าเรื่องสาธารณสุขไปซะงั้น บางคนถึงกับใช้คำศัพท์ภาษาเยอรมันคำว่า Fremdschämen ซึ่งแปลว่าความรู้สึกอับอายแทนผู้อื่น มาอธิบายความรู้สึกตอนดูคลิปนี้ คือเห็นแล้วรู้สึกอากรักอากรวนใจแทนจนแทบอยากจะปิดคลิปหนีเลยทีเดียวจ้ะ ประเด็นต่อมาที่ชาวเยอรมันเขาเป๊ะมาก คือเรื่องชุดไทยค่ะ อย่าลืมนะว่าคนเยอรมันชอบหนีหนาวมาเที่ยวเมืองไทยเยอะเป็นอันดับต้นๆของยุโรป ดังนั้นเขาคุ้นเคยกับวัฒนธรรมไทยดีมาก พอเห็นชุดสไบเฉียงสีทองอร่ามแบบนี้ปุ๊บ ต่อมจับผิดทำงานทันที คอมเมนต์เลยจะมาในแนวตั้งคำถามเชิง logic ว่า เดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งไปเที่ยววัดพระแก้วที่กรุงเทพมา ชุดแบบนี้มันคือชุดไทยไม่ใช่หรอ หรือทำไมตัวแทนขโมยถึงใส่ชุดประจำชาติของไทยล่ะ มันดูไม่สมเหตุสมผล คือเขาไม่ได้แซวเอาฮาเหมือนชาติอื่น แต่เขางงจริง ๆ และต้องการคำอธิบายทางประวัติศาสตร์ หรือวัฒนธรรมที่รองรับได้ พอไม่มีคำอธิบายที่ฟังขึ้น เขาก็เลยสรุปกันแบบตรงไปตรงมาว่า Das ist eine Kopie หรือมองว่าเป็นการกระทำที่ unauthentisch หรือไม่มีความ original ซึ่งสำหรับคนเยอรมันที่ให้ค่ากับความซื่อสัตย์และความแท้จริงแล้ว การทำแบบนี้ถือว่าเสียเครดิตอย่างแรงเลยล่ะค่ะ สรุปสั้นๆ อุ๊ย ไม่สั้นค่ะ เล่ายาวๆ คือคนเยอรมันมองคลิปนี้เป็นทาง theatrical performance หรือการแสดงละครที่ดูขาดสุขอนามัย และสับสนในวัฒนธรรมตัวเองอย่างหนักค่ะแม่ อุ๊ยตาย มีคอมเมนต์ในคลิปแอบแซวบรรยากาศในสนามบินที่ดูโล่งผิดปกติ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดจับโป๊ะที่ชาวเน็ตเขาเม้าท์มอยกันให้แซดจนกลายเป็นประเด็นฮาครื้นเครงไม่แพ้เรื่องชุดเลยล่ะค่ะ คือถ้าเราลองมองข้ามช็อตกลุ่มกองเชียร์ที่มายืนออถือธงกระจุกกันอยู่ตรงหน้ากล้องไป แล้วส่องไปที่background ด้านหลังหรือรอบๆบริเวณ จะเห็นเลยว่าบรรยากาศมันช่างวังเวง วิเวกโหวเหว เงียบกริบจนน่าตกใจ แทบจะไม่มีเงาหัวของนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือผู้โดยสารคนอื่นๆ เดินลากกระเป๋าผ่านไปมาให้เห็นเลยสักคนเดียว ทั้งที่เป็นโถงผู้โดยสารขาเข้าของสนามบินนานาชาติแท้ๆ แต่กลับดูเงียบเหงาราวกับป่าช้า หรือเหมือนฉากในหนังซอมบี้ที่ผู้คนอพยพหนีออกไปหมดแล้ว เหลือแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว ชาวเน็ตหลายคนเลยเข้ามาคอมเมนต์แซวแบบแสบๆ คันๆ ว่า นี่สนามบินหรือห้องสมุดคะ เงียบสงบดีจัง หรือสงสัยเขาจะปิดสนามบินต้อนรับนางงามระดับจักรวาลในจินตนาการหรือเปล่าทำไมถึงไม่มีคนอื่นเลย บางคนก็ประชดว่าพื้นที่มันโล่งกว้างขวางขนาดนี้ สามารถชวนเพื่อนมาตั้งวงเตะตะกร้อ หรือปูเสื่อปิกนิกกินส้มตำกันได้สบายๆ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะเดินชนใครเลยด้วยซ้ำ ซึ่งภาพความโล่งนี้มันดันไปขัดแย้งกับภาพลักษณ์ที่เขาพยายามโปรโมทว่าประเทศเขาเป็นจุดหมายปลายทางยอดฮิต ที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามามากมาย แต่วิดีโอนี้ดันเป็นหลักฐานมัดตัวชั้นดีว่า ความจริงมันสวนทางกับสิ่งที่โฆษณาอย่างสิ้นเชิง กลายเป็นว่านอกจากจะมาดูโชว์นางงามก้มกราบแล้ว ชาวเน็ตยังได้เห็นสภาพความเป็นจริงของการท่องเที่ยวบ้านเขาแบบ uncut ที่ดูแล้วก็อดสงสารในความเงียบเหงาไม่ได้จริง ๆ ค่ะ สรุปสั้นๆว่า งานนี้กะจะโชว์ความยิ่งใหญ่ แต่ดันโป๊ะแตกเรื่องไม่มีนักท่องเที่ยว จนกลายเป็นคลิปไวรัลขายขำที่ตบหน้าตัวเองฉาดใหญ่เลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ประเด็นร้อนฉ่าที่ทำเอาชาวเน็ตนิ้วล็อกกันเป็นแถว นั่นก็คือเรื่องชุดที่ชีมิสชามกัมพูชาสวมใส่ในวัน Homecoming นี่แหละค่ะ บอกเลยว่าคอมเมนต์เรื่องชุดนี่บันเทิงเริงรมย์ที่สุดแล้ว เพราะทันทีที่ภาพนี้ถูกปล่อยออกมา ชาวเน็ตทั่วสารทิศต่างพากันขยี้ตาแรงๆ แล้วอุทานออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า เอ๊ะ นี่มันชุดไทยจักรีไม่ใช่เหรอ คือกระแสคอมเมนต์มาแรงมากว่าลุคนี้มันคือ signature ของสาวไทยชัดๆ ทั้งสไบจีบสีทองอร่างที่พาดเฉียงลงมา ผ้านุ่งหน้านางสีน้ำเงินเข้มขลิบทอง รวมถึงเครื่องประดับสังวาลและเข็มขัดทอง ที่ดูยังไงยังไงก็เหมือนเพิ่งไปเหมามาจากร้านเช่าชุดแถวพาหุรัดหรือสตูดิโอถ่ายพรีเวดดิ้งในเมืองไทยไม่มีผิดเพี้ยน ชาวเน็ตหลายคนถึงกับเข้ามาแซวด้วยความเอ็นดูปนขบขันว่า น้องคงรีบจัดลืมเปลี่ยนชุดหลังไปเที่ยววัดอรุณมาหรือเปล่า หรือบางคนก็ถามแรงเลยว่า นี่คืองานประกวดนางนพมาศหรือเปล่าคะทำไมแต่งตัวได้ไทยจ๋าขนาดนี้ ซึ่งความพีคคือชาวเน็ตเขาจับโป๊ะได้ว่า detail การนุ่งห่มและการจับจีบผ้าแบบนี้ มันเป็น pattern ที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย ที่มีวิวัฒนาการมาชัดเจน ไม่ใช่ชุดโบราณของทางฝั่งกัมพูชาที่เขามักจะเคลมว่ามีมาก่อนทำให้คอมเมนต์ส่วนใหญ่พากันตั้งฉายาให้เธอใหม่ว่า Miss Copy and Paste เพราะดูเหมือนจะก๊อปเกรด A มาวางแปะบนตัวแบบไม่สนลูกใครเลย จนชาวเน็ตอดสงสัยไม่ได้ว่า ในประเทศไม่มีดีไซเนอร์ที่ออกแบบชุดที่เป็นตัวตนของตัวเองได้จริง ๆ หรอ ถึงต้องยืมเพื่อนบ้านมาใส่โชว์ชาวโลกแบบนี้ และที่แสบสันสุดๆ จนต้องยกนิ้วให้คือคอมเมนต์ที่บอกว่า ขอบคุณนะที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศไทยแบบฟรีๆ เพราะยิ่งเธอใส่ชุดนี้โบกธงกัมพูชามากเท่าไหร่ ชาวโลกที่เขามีความรู้เรื่องศิลปะวัฒนธรรม เขาก็ยิ่งขำและมองออกว่าของแท้มันอยู่ที่ไหน กลายเป็นว่าเธอช่วยโปรโมทชุดไทยให้ดังไกลไปทั่วโลก โดยที่การท่องเที่ยวไทยไม่ต้องเสียงบจ้างพรีเซนเตอร์เลยสักบาทเดียว ชาวเน็ตเขาก็เลยสรุปกันแบบขำๆว่า ลุคนี้ให้ 10 เต็ม 10 ในความพยายามเป็นคนไทย แต่ให้0คะแนนในความเป็นตัวแทนชาติตัวเอง เรียกว่าโดนแกงหม้อใหญ่จนเปื่อยยุ่ยคาชุดสวยๆกันไปเลยล่ะค่ะงานนี้